สวัสดีครับทุกคน ฝรั่งรอเมียทำกับข้าววันนี้ เมียทำอะไร ตำปอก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 ฮะ ตำพริก
สวัสดีจ้าทุกคนในกับข้าวฝรั่ง <laughs> หิวขนาดนี้
หิวหิว
อย่าของคุณแป๊บเดียวเสร็จใกล้เสร็จแล้ว เอาไก่ไปก่อน
รอก่อนรอก่อนยัง
เอาไก่ไปก่อน
<laughs> เฮีย ได้ไก่ก่อน <laughs> เออคนไทย
เอาไก่ไปก่อน
กินไก่เดียว
กินไก่อันเดียว
เออ บอกสินะ
เอามาแล้วใส่จานให้
อ่ะเปลี่ยนจานดีกว่าไหม
จานนี้มันเล็กเหรอ
เนี่ยจานเป็นเล็ก เออ คนไทยเป็นกี่กง
ขี้โกงอะไร
ไอ้ผมกินไก่ม้วนเดียวทอดหมูเหรอ
ไก่ทอด
ไอ้ผมกินไก่ทอดอันเดียวอ่ะฮะ เห็นดีกว่าไหมเออ
ทำอาหารฝรั่งให้กิน
เออ
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวราดซอสก่อน
รอก่อน โอ้
กินหมดไหมเนี่ยถามจริง
<laughs> เออเสร็จเสร็จเห็นแล้ว
อะไรเห็นแล้ว
น้ำลายมา
วันนี้เฮ็ด อาหารฝรั่งให้ฝรั่งกิน
อาหารฝรั่งอย่าวล
ไก่จ้ะ อกไก่จ้ะอกไก่ชุบแป้งทอดแล้วก็ อันราดกับซอส
โอ้โห คนไทยคนไทย
ยังไม่ถ่ายรูปเลยกินละ กลัวไม่ได้กินขนาดนี้ คนเหลือเพื่อน
ร้อนไหม
เอาร้อนสิเพิ่งทำใหม่ๆควันขึ้นอยู่เลยน่ะนะ
อืม
เป็นไงแซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
แต่จานออกไปนิดหน่อยดิ เอองั้นแหละ
แล้วคนไทยกินอะไร
ไปทำปลา
ทำปลา
แม่กำลังตำพริกจ้ะ แม่จะให้เบิ้งแม่ตำพริกให้ฝรั่งกินก่อน แม่จะเฮ็ดเอ็นมกปลาไหมจ้ะ ตำพริกกับกระเทียมใส่กระเทียมหลายๆใส่ปลาขาว นี่กำลังหมกปลา นะ แม่จะให้เบิ้งต้มน้ำฮ้อนละ เดี๋ยวเราปลาลงน้ำกำลังฮ้อนจ้ะนี่จ้ะ เศษปลาแซลมอนไหมจ้ะ เศษปลาแซลมอน แม่เอามาเฮ็ด เป็นหมกนะจ๊ะ เห็นว่าเป็นสิหมก เอา ไว้ใส่พริกก่อนก็ลืมใส่ปลาก่อนก็ได้ ปลาแซลมอนเศษปลาได้จ้ะเศษปลา เศษปลาแซลมอน
แซลมอนนะ
ใช่ปลาแซลมอน เอาลงหม้อก่อน
โอ้ไอ้ฝรั่งกิน ไก่เมียกินปลา
เอาเขาก็ฝรั่งอยากกินอย่างของฝรั่งฝรั่งไม่กินของคนไทยเนาะ
ไม่กิน
เออ นี่ แม่จะลงให้เบิดก่อนจ้ะ เรื่องฝรั่งกินเขารอแหวนก่อน
<laughs>
หัวเราะหัวเราะ
หัวเราะหัวเราะอย่าว่าคนไทย
เดี๋ยวลงหม้อหมดก่อน ยังไม่ได้เอาพริกลง ตำพริกยังไม่ได้พริกลงเลย ถ่ายคลิปแล้วก็ลืม แล้วก็ไปลงไอ้ ปลาก่อนไม่เป็นไร
เดี๋ยวลองพริกกันใน
ก็นี่ไงจะทำอยู่
เผ็ดไหม
ก็ใส่ห้าอันพริกอ่ะ
วู้เผ็ดมากๆแต่ฝรั่งไม่ได้กิน
ไม่เผ็ดพริกอันนี้ไม่เผ็ดหรอก แต่ก็กินแต่เนื้อปลาก็ได้
เดี๋ยวชิมทีหลัง ฝรั่งชิมตลอด ไปอย่างกินทุกอย่าง
ชิมตลอดนะ
อือ
น้ำล้างครกก่อน
อ่า
เป็นไดเนี่ย
แซ่บแซ่บ
ใส่พริกใส่กระเทียมแล้ว หาน้ำปลาร้ามาใส่
ใส่ทุกอย่างข้างในอะ
ใช่ ใบมะกรูด
กบเลี้ยว กบเลี้ยวไหม
ยัง ใบมะกรูดตะไคร้อีกอ่ะ ใบมะกรูดใส่ตะไคร้แต่ไม่มีผักอีตู่เนาะ ไม่มีผักอีตู่มีผักโหระพาใส่ด้วยจ้ะ
<laughs> ไม่ไปเสีย
ฝรั่งไม่ซื้อให้อ่ะ
มีเวลาไหม
ก็เมียเฮ็ดงานเมียไม่มีเวลา
เอ๊ะไม่มีเวลาเอ๊ะพูดถูกไม่มีเวลา
แต่ฝรั่งมีเวลาเหรอนะ
บอ
ทำไมจะไม่มี วันหยุดฝรั่งอ่ะ
วันหยุดฝรั่งฝรั่ง นอนอันเดียว ไก่นิ่มๆเมีย อืม
ไก่นิ่มเหรอ
อืม
นิ่มสิ แซ่บอยู่แล้วล่ะ
<coughs> อืม โอ้ติดคอ
ติดคอ นี่จ้ะ นี่ ใส่ลงไปแล้ว แล้วเปิดไฟกันเห็นเป็นเงานี่ รอน้ำเดือดก่อน ตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปแล้วจ้ะแมงก็ขาดอัน ผักอีตูเนาะมันไม่ผักอีตูหรือว่าโหระพานะจ้ะ อันนี้ก็ผักที่แวนจะเอาใส่ ที่แวนจะเอาใส่อะจ้ะ กำลังเดือดแล้วจ้ะ แล้วเดือดแล้วแวนจะใส่ผักลงไป พอให้น้ำแบบคลุกคลิกน้อยๆไม่ต้องมันแห้งไม่ต้องให้น้ำแห้งไหมจ้ะ เดี๋ยวล้างผักก่อนล้างผักก่อน
ฝรั่งกินเสร็จแล้วก่อนแต่เมียยังไม่กิน
ก็ทำให้ฝรั่งกินก่อนฝรั่งก็อิ่มก่อน
<laughs>
ฝรั่งก็อิ่มก่อนนะเนาะ
ทำฝรั่งก่อนนะ
ใช่ทำให้ฝรั่งกินก่อน มกเศษปลาแซลมอนจ้ะ
เมียไก่ชิ้นอันใหญ่อะ
ไก่ชิ้นอันใหญ่เยอะเหรอ
อู้อิ่มแล้ว
กินไม่หมดเหรอ
พยายามกิน จะเป็นใหญ่
ใช่ไก่ชิ้นใหญ่มากเลย
ชื่อใหญ่อะ ชื่อ XXXL อะ
<laughs> อกไก่ใหญ่มากเลยนะ
เดี๋ยว
ให้ฝรั่งกินข้าวน่ะ ไม่ใช่เล็กๆนั่นนะ
หลายๆครั้งมีเล็กๆหลายๆครั้งมีใหญ่อะ
ก็แล้วแต่บางทีซื้อมาก็ อกเล็กอกใหญ่แล้วเราก็ได้อกใหญ่มามันก็ชิ้นใหญ่หน่อย หลายครั้งไปซื้อก็ได้ อกเล็กๆอ่ะ
เล็กๆ
น้ำปลาร้า
น้ำปลา
ใส่น้ำปลาร้าด้วยจะแซ่บ แซ่บนัวแซ่บนัว
<laughs>
อ้าวใส่น้ำปลาร้าด้วยแซ่บนัวเด้
อีกนิดเดียวเมีย ได้ไหม
ไฟติ้งขนาดนี้เหรอวะ
เนี่ย <laughs> เซ็ตขนาดนี้
แซ่บจริงเลย เอาน้ำปลาหน่อย น้ำปลาตราหอยนางรม
น้ำปลาหอยอะ
<laughs> น้ำปลาหน่อย น้ำปลานิดนึง ดับกลิ่นคาว และแซ่บๆ
แซ่บๆอย่า โอ้หอมกว่าเมีย หอมหอมปลา
ถ้าอัดชิวนี่แสดงว่าแซ่บ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอัดชิวแสดงว่าแซ่บ
โอ้คนไทย
ฝรั่งกิน มาเบิ่งป่านี่พักเนี่ยเตรียมพักไว้แล้วจ้ะ ใน เบิ่งของแหวนเห็ดดีกว่า ถ้าน้ำไหลเกินเดี๋ยวใส่ผักลงไปอีกน้ำก็ไหลอีกด้วยบัดเนี่ย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เทผัก เทผักข้างใน
บ่เป็นหยังฮะ
เทผักข้างใน
เทผักข้างใน
อืม
อ่ะกลับมาที่ฝรั่งอีก
ใบมาใบมา
ไปมาไปมาล่ะเนาะ เทผักข้างในยังไม่ได้รอสักพักก่อนน้ำก็เยอะเกินอ่ะ
อ่าให้มันกลับไปแห้งก่อนนะ
ใช่ ก็ไม่แห้งมากหรอกแบบ น้ำคลุกคลิกนะ
อย่างนี้คลุกคลิก
คลุกคลิกน้ำคลุกคลิกหมายถึงว่า ไม่เอาน้ำเยอะเอาน้ำหน่อยๆเอาน้ำน้อยๆไม่ให้มันไม่ให้แห้งอ่ะ
<laughs>
ถ้าแห้งไปก็ มันก็เหมือนกับเราหมกใส่ใบตองเงี้ยแต่นี้เราหมกหม้อ อย่างเราหมกหม้อแล้วก็เอาน้ำคลุกคลิกหน่อย จะได้มีน้ำคลุกคลิกกินด้วยได้แซ่บ ได้แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อิ่มยัง
<laughs> อิ่มแล้วไม่ได้กินเบิด
เหลือนิดเดียว
<coughs>
เหลือเยอะไหม
เจ็บคอ ไม่เยอะอันใหญ่
ไม่เป็นไร
คนไทยเสร็จแล้วไหม
ยัง
ยังโอ้ สงสารเมียพวกอิ่มแล้วเมียยังมากิน
<laughs> ไม่ต้องสงสารหรอก
<laughs>
มาดูดิทำอะไรมาดูดิ
เอาดูดูดู
มาดูดิ
เอาดู
มาดูดิทำอะไร
โอ้ หอมหอม
หอมไหม
หอมโอ
หอมแล้วสิ
้
ปลาเดือดละ ไฟหน่อยจะได้สว่างให้เยอะ
เออ
โอ้มันกระเด็นกระเด็น <laughs> กระเด็นที่ครัว
<laughs>
นี่ต่อไปก็ใส่ผัก ปลาสุกอ่ะจ้ะ
ใส่ผัก
ปลาแซลมอนสุกแล้วแม่ใส่ผักลงไป
ทีหลังฝรั่งชิมด้วย
ชิมอีกไม่บอกอิ่มแล้ว
เออ ยังอีก1 ชั่วโมง ให้เป็นลองพุงก่อนตอนฝรั่งชิมทีหลัง
โอ้ยกับข้าวที่กินนี่ลงพุงก่อน
เออ
ยังตอนนี้ยังไม่ลงพุงเหรอ
ยังไม่ลง
นี่
โอ
ร้อย้
คนไทยทำแซ่บแซ่บเพีย ซูชินี่ด้วยอะ
ใส่ซูกินี่กับผักกาดขาว
ผักกาดขาว
แฟนใส่ซูกินี่กับผักกาดขาวจ้ะ
โอ้นี่ทุกคนนี่โอ
ปกติก็ที่ใส่ไอ้
้
ผักชีลาวนะมันจะบ่มี ใส่เท่าที่มีเลยจ้ะ เสร็จแล้ว
เร็ว เร็วคน
คนได้ไงเดี๋ยวปิดฝาไว้เดี๋ยวมันก็จะยุบเองผักอ่ะ
อ่า ตามแบบนี้
ใช่
เออบักซิดาโรโอเค
เดี๋ยวมาดูอีกทีนึง นี่เรียบร้อยแล้วมาเบิงมาเบิงมาเบิง
เปิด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 ไหมเปิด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 ไหมเช็ค
โอ้น้ำเริ่มร้อนแล้วจ้ะ นี่ปลาอยู่ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวเฮ็ดปลาให้เบิงมาจับให้ฝรั่งจับให้เบิง เดี๋ยวแวนสิเอาปลาให้เบิง
บึงบึงบึงบลายใส่บลายใส่
โอ้น้ำเริ่มแห้งละ น้ำเริ่มแห้งแล้วจ้ะ ปลาอยู่ใส่นอปลาอยู่ใส่นอ ต้องวิดน้ำก่อนว่าต้องเห็นปลา
ใส่เยอะผักอะ
ชุบนี่โอ้ปลา
โอ้
นี่เศษปลาแซลมอนนะจ๊ะ
โอ้
เศษปลาแซลมอนเนาะมันจะเป็นลายๆนี่ นี่ เนื้อปลาอยู่ข้างล่าง
บลายอยู่ข้างล่างอ่ะโอ
ผักอยู่ข้างเทิงโอ้โอ้โอ้พุงปลาพุงปลา
้ พุ่งป่า
กำลังกินกับข้าวเจ้าแซ่บๆเลยจ้ะแบบเสีย สุดยอดเลยจ้า พุงปลาได้จ้ะ อันนี้พุง ปลาแซลมอนกับกระดูกปลาแซลมอนนี่จ้ะนี่ โอ้ยแซ่บหลาย
เสร็จลาย <laughs> ยังมาชิมเสร็จลาย
ยังไม่ชิมแซ่บหลายแล้วฝรั่งบอก
บักซิดา
เอากระแซ่บเด้ใครว่าบ่แซ่บ น่ากินตัว ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไดเป็นไดอยากชิมบ่
ยังที่หลังที่หลัง
ที่หลังไหนคนไทยจะชิมก่อนเป็นแบบเป็นจังได ปาด
บาดเสร็จขนาดนี้ฮะ
คือแซ่บแท้ แซ่บจะแซ่บแซ่บหลายแซ่บอีหลี โอ้ยสุดยอด
สุดยอด
กำลังอยากชิมบ่
บอที่หลัง
ทีหลังไม่ชิมเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ไม่
อิ่มแล้วสิ
อิ่มแล้วพุ่งเด็ก
เหมือนเวลาเพิ่นอิ่มเป็นลักษณะละจ้ะ อะไรจ้ะ แหวนสิอันนี้ละแหวนสิให้กับข้าวแหวนสิกินข้าวละเดี๋ยวฝรั่งให้ฝรั่งไม่บูดบ๊ายบาย
ฝรั่งพูดบายบายขอบคุณครับทุกคนทุกคลิปคนไทยกับฝรั่ง
ผมก็ไม่ตัด เคราก็ไม่ตัด
<laughs> มีหนึ่งวันพักอันเดียวขี้เกียจทำ
โอ้ยน้องกระดอกกระเดีย
ปนี้ทำ
ดูที่เนี่ยเต็มไปหมดเลยยาวแล้วขาวหมดแล้ว
ปนี้เป็นแก่แล้ว
แก่ยังเนี่ย แก่แล้วเหรอ
ฝรั่งแก่แล้ว
ปีนี้กี่ปีละ
55
55 ปีแล้วโอ้ยังไม่แก่หรอยังหนุ่มอยู่เลยยังหล่อขนาดนี้
ยังไม่แก่รอ รอ รอ
โอเคบ๊ายบายขอบคุณครับก่อน
บายบายขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า
บายบาย